เอาเจนเอานั่นมาก็ไม่ต้องไงอยู่หน้าร่มไม้กระโดดวัดกันเกาะต้นไม้อยู่แล้ว
ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นหมาย ชื่อหมายว่า ช่องลัดท่าใหญ่นะครับ หมายไต่ยงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้ว นี่ครับ
พานู่นน่ะไกลอยู่นี่อีก2 เท่า ปลาเยอะนะ โอ้ก็ปากกาทีเสียเป็นตัวไม่เห็นเหรอ
นี่
มันใช่ที่ว่าหมายแพ้ปะ
ครับ
ไม่มีแผลข้างในมีแก้วต้นมาเดียว
โอ้ไกลที่ปะ
บรรยากาศสวยนะครับ สุดติ่งครับผม นี่นะครับเรามา นี่ครับขอบคุณไต่ยงนะครับ นี่ครับ วันนี้ เราก็จะมีผู้ร่วมชะตากรรมอยู่กัน4 คนนะครับ เนี่ยท่านนี้หน้าตาคุ้นๆกันดีนะครับแอดนุกจาก แอดมินกลุ่มแฟนพันธ์แท้ BG นะครับแล้วก็ทีมงานนะ
ครับสวัสดี
ครับผม
ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเบ็ดก่อนนะครับ
เอาแล้วผม
อ๋อ
ยังไม่ได้
โอเคครับ นี่นะครับไต่ยงของพวกเรา
สวัสดีครับ
เนี่ย ท่านนี้คือผู้บุกเบิกหมายนะครับ ให้นายงแนะนำหมายช่องลัดหน่อยครับ
นี่คือหมายช่องลัดชายใหญ่มี3หมายตัวเนี้ย มีตัวนู้นยังไม่ได้ไปดูว่าได้ยังแต่ตัวนู้นมาเมื่อกี้ได้ปากกา2ตัวละ
อ๋อ
หมายนี้ทำงานด้วยวันเนี้ย
โอเคครับผมขอบคุณไต่ยงมากนะครับ
หมายนู่นได้ยินข่าวว่าเห็ดมากมาย ได้เห็ดโคนมากมายเมื่อกี้
โอเคครับ
หมายเดี๋ยว
แล้วหมายนี้ล่ะครับเห็ดโคน
หมายนี้ก็ได้เห็ดไปแล้วนี่ แล้วอันตุ้ม
นี่นะครับนายง
แล้วตุ้มไปไหน
เริ่ม เก็บเห็ดโคนมาให้แล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็ไอ้ตุ้มๆอยู่ในถังนะครับตุ้มๆ ในถังนี้ถังนี้
ทางขาวทางขาว
ถังในแถวนี้แหละ
นี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละนายง
โอ้นายงขับเรือโคตรซิ่งเลย
นี่นะครับนายง
โอ้โหต้องยอมไหมครับ
นี่นะครับ
แต่เรือมาตรฐานเรืออันนี้มากเลยนิ่งมากนิ่ง เจอคลื่นถือว่าเจอนิ่งใช่
อันนี้เราเมนูแรกของเราเดี๋ยวแกงเห็ดโคนก่อนเลยครับท่านผู้ชม
เมนูแรกเราต้องแกงเห็ดโคน
โอ้ตุ้มพุทธา
นี่นะครับ ขอบคุณไต่ยงนะครับปลายังไม่ได้ตก
จะมีเห็ดกินละ
ไต่ยงมีเห็ดกินแล้วครับผม โอเคครับผมขออนุญาตประกอบเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาตัวแรกของเรากันเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ เขื่อนศรีนครินทร์ครับหมายไต่ยงนะครับผม วันนี้ผมเอาเบ็ดมาทั้งหมด5คัน แล้วก็มี ทีมงานมาอีก เดี๋ยวทีมงานจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้แต่ส่วนผมจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็มาถึงก็หมายก็8 โมงครับ8 โมง 9 โมงละก็ยังไม่ได้ตีเบ็ดมัวแต่กางเต็นท์กางอะไร ก็ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ ยังตอนนี้ยังไม่ตีเบ็ดนะครับผม นะ นี่นะครับ นี่ผมจะลงตรงนี้เบ็ดผมมีทั้งหมด5คันครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับ หมายนี้เป็นหมายของไต่ยงนะครับ ชื่อหมายว่าช่องลัด หมายช่องลัดห้วยแห้งนะครับอยู่หลังห้วยแห้งนี่ครับอันนี้เบ็ดทีมงานอนุกครับผมอนุก กลุ่มแฟนพันธ์แท้บีจีนะครับ วันนี้นันุกเอาเบ็ดมาด้วยกันทั้งหมด10คันนะครับ อันนี้คือกองบัญชาการของเรานะครับ ก็ ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา นี่นะครับ นี่ มันเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีป่าต้นพุทราอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยขยับไปอยู่ตรงนี้5คัน ก็บรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าครับท่านผู้ชม เมฆเยอะ ไม่มีแดดนะครับแดดไม่มี อากาศดีบรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับ ก็ เรามีเมนูแกงเห็ด ก็ทอดหมู นี่นะครับ ทอดหมูผมยังไม่ได้ตีเบ็ดนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนดีกว่าฝั่งนู้นก็นี่นะครับนู่นฝั่งนู้นมีคนตกปลาอยู่นะครับ หมายไต่ยงเช่นกันลูกค้าไต่ยง ปลากินเบ็ดแล้วครับปลากินเบ็ดขั้นขวาครับผมนี่ครับ ผมยังไม่ตีหนาเขาตีแล้วครับ
สองคันเลยพี่นี่คันนี้
นี่ครับทีมงานของเรากิน2 คันครับท่านผู้ชมเอาไงอะ เอาไงท่านผู้ชม ไงเราที่เนี้ยเอามาหมุนเบ็ดครับผมเอาท่านผู้ชม ปลาก็กินตายแล้ว มาแล้วครับ ปลากินโชว์เลยครับ โอ้ยโอ้ยติดติดติด
ติดติดติดหน้านี้ติด
หลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่าเอาแล้วครับนี่ครับ เบ็ดของน้าเขาเดี๋ยวทีมงาน ชื่ออะไรน้าชื่ออะไรครับผม
ต่อครับผม
น้าต่อนี่ครับปลา
กำลังสวยๆครับ
นี่ครับ นี่นะครับนี่กำลังไซส์นี้นะครับท่านผู้ชม นะ ไซส์ใหญ่นะครับ ฝ่ามือผมอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ นี่ ไซส์ ฝ่ามือเลยครับ นี่นะครับผม โอเคครับผม ดึงวุ่นวะวุ่นวายแล้วครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้จะตีปลาใหญ่ทั้งหมดนะครับตีไปคือเงียบเลย ตอนนี้ยังไม่กินเบ็ด โอเคนะครับท่านผู้ชมพอหอมปากหอมคอผมขอตีเบ็ดก่อนนะครับปลาเริ่มกินแล้วครับผม ไปครับท่านผู้ชม ตีเบ็ดไปได้สักพักแล้ว หิวครับ ขอกินข้าวกันครับนี่ เมนู ทอดปลาครับผมปลาหมอตะกับ แล้วก็ ยำแตงครับยำแตง ดูเด็ดเผ็ดร้อนครับ ระหว่างที่รอปลากินเบ็ดเราก็กินข้าวกัน โอเคครับท่านผู้ชมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ตกใจหมด น่าจะลงแล้ว กำลังถึง20 ตัวยัง โอ้ยลุงดูถูกแล้ว ไปนับเลย
โอเคนะผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ มาถึงเมื่อเช้าตีเบ็ด ก็ทริปนี้ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับยังไม่มีผลงาน ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นแล้วครับ ปลาที่ได้ก็ส่วนมากจะเป็น ปลากระมังนะครับไซส์ใหญ่นะครับปลากระมังก็ไซส์ใหญ่ นะครับ พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ รอบๆหมายนะครับ ครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับ กองบัญชาการใหญ่ของพวกเรานะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ป่าหมดเลยนะครับ ก็1 วันแล้วครับ ผลงาน กำมังล้วนๆนะครับเบ็ดผมอยู่ตรงโน้น5 คันเหมือนเดิม เราก็จะมาลุ้นกันต่อยาวๆครับทริปนี้ บรรยากาศยามเย็นครับฟ้าครึ้ม ฝนตกนะครับฝนตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดแต่ตอนนี้ฟ้าเริ่มโอเคละเริ่มเปิดละปลาก็เริ่ม กินห่างตัวแล้วครับ ปลากระมังเริ่มกินห่างตัวละ รอปลาใหญ่มาฉวยเหยื่ออย่างเดียว เดี๋ยวคืนนี้ผมจะอยู่สู้ถึง ดึกๆครับสู้เท่าที่สู้ไหวครับท่านผู้ชม เพื่อเอาผลงานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คันนี้กระตุกแล้วครับคันแรกครับผม คันแรกปลาอะไรครับ ปลาอะไรกระตุกครับผมคันแรกนี่นะครับ นี่ โอ้ยเราได้เป็นกำมังแล้ววะ
โคตรกำลัง
มันก็จะ ไม้เหรอ สับดิครับ เอาเลยครับผมแอดนุสับแล้วครับผม ยังมากวนอยู่นะครับ กำมัง
ไปบอกไปก่อนนะดู
นี่แหละครับจัด
มังกันไว้
เหยื่อเป็นก้อนอยู่เลย
กระแป๋งบอกว่า
สงสัยเหยื่อเป็นก้อนอยู่เลยครับ
ตีไหม
นะครับต้องขออภัยเรื่องลมด้วยนะครับลมค่อนข้างแรงเสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดูดิครับมีตัวไหมครับแอด
น่าจะเป็นกระมัง
เอาละครับ ครับมีตัวครับ มีคันกระตุกอยู่เรื่อยครับ
โอ้โหตัวน้อยครับ
นี่นะครับ นี่ครับตะกำมัง ใส่นี้นะครับ ใส่นี้นะครับท่านผู้ชม
นี่ยังน้อยครับ โอ้โหคานุขยมอีกแล้ว
นี่นะครับ ตัวเบ็ดเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ 12นะครับท่านผู้ชม
12
นี่
สนใจติดต่อเหยื่อกำมังได้นะครับ
โอเคครับผม นี่นะครับ เย็นนี้เราจะทำเมนูอะไรครับผม ผัดเผ็ดหมูบ้านเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม วันเย็นนี้เราจะทำผัดเผ็ดหมูบ้านแล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียวนี่ก่อกองไฟเย็นนี้เราจะรอบกองไฟกันที่นี่นะครับ
ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะเออ เดินไปปั๊บเลยอ่ะ หรือมดคันไฟอ่ะ งานหรือเปล่า เดี๋ยว ลองไปดูไอ้ตรงนู้นสักสามหลังก่อน
โอ้โห
ลองดูก่อน
ตื่นมากำลังต้อนรับเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม เช้าวันที่2กับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อากาศสดชื่นมากครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ตอนเช้ามาอากาศก็เลยสดชื่นครับ วันนี้วันที่2ละ เรา จะได้ปลาหรือเปล่า หลังจากเมื่อวานรบกับกำมังทั้งวันครับผม วันนี้ มาแล้วครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วครับท่านผู้ชม สายนี้ครับ สายใหญ่นะครับ วันที่2ประเดิม เริ่มต้น โอเคครับผม ของผมก็ยังอยู่นู่นเหมือนเดิม ลมแรงนะครับ ดีลมแรงลมเช้าแรงเลย มันฝนจะตกอีกแล้วครับ
มาแน่
เอ้า มีคนมาอยู่ใหม่เหรอ
มาเมื่อคืน
เหรอ มาเมื่อคืนเหรอ ไต่อะไรมาส่งไม่รู้
ประมาณตี 4
นี่นะครับ มีเพื่อนนักตกปลามา อยู่ฝั่งตรงข้ามเราอีกหนึ่งเจ้านะครับ หลังจากเมื่อวานมีอยู่ตรงนู้นเจ้าเดียว นี่นะครับ เมื่อวานมีตรงนู้นวันนี้มีเพิ่มตรงนี้อีกเจ้าหนึ่งครับ ก็ เรามาลุ้นกันครับวันนี้ จะเป็นกำมังหรือจะเป็น ปลาที่เรามาตามหา โอเคครับ ไปลุยกันเลย ขัดดีนะครับท่านผู้ชม กินแล้วนะครับ
มันใหญ่ ปลาใหญ่นะ มันดึงคันแรงอยู่
เรียบร้อยครับปลาใหญ่ดึงเข้าต่อ
ดึงเข้าต่อ
หนักเหยื่อนะ ตัวสวยตัวนี้บอกเลยถ้าเป็นกำลังตัวสวย ปลาหลุดเหรอ โอ้โห ปลาหลุดอะ หลุดไปแล้วครับ
โอ้โหเป็นผมอะไรอย่างนี้ โอเคครับ นะ เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้
โอ้โหปุ๊บทีเดียวเลยครับ มองดูไอ้เบ็ดอย่างนี้นู่นไหลลงไปนู่นเลยอ่ะโอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยหายไปแล้วครับหนึ่งหลังครับ <laughs> พร้อมรอบ
เรียนน้าคนนี้ครับ
พร้อมเอ็น
ปลาดึงเบ็ดลงน้ำไปแล้วดู
มือสมัครเล่นนะครับ
หน้าตาเขาครับ
มือสมัครเล่นดึงเบ็ดลงน้ำไปแล้ว
ยังมือใหม่อยู่ครับ ใครจะมาเลยครับมาตีเอาเบ็ดผมนี่แหละครับ ทั้งปลาทั้งเบ็ดเพอๆอยู่ครับ จัดไปครับ
โอเคครับผมโอเคนะครับผม
วันที่สอง
กลับแล้วครับผมทริป เล็กๆแต่ไม่เล็กนะครับ
ใครเล็กว่า
พอได้ไปทำกินนะครับถึงจะไม่รวยปลาใหญ่ก็ ส่วนมากจะเป็นปลา กับข้าวนะครับ โอเคครับผมนี่ครับขอบคุณไต่ยงมากๆนะครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณแล้วก็ฝากนายงถ่ายผลงานเลยครับ นายงถ่ายเลยโอเค เอาครับผมเอามาให้ท่านผู้ชมดู
เอา
เอากระเป๋าไปทิ้งน้ำไป
เปียกเปล่า
โอ้
เดี๋ยวนะอันนั้นไม่ต้องปล่อยแล้ว
ผลงานกำมังร้องไห้
ทีมงานกำลังร้องไห้
แต่กำมังตัวใหญ่นะ
จับปากไว้จับปากแล้วหย่อนลง จับปากแล้วหย่อนลงนะ ให้ปลามันไหลไปตรงนี้ หย่อนลงน้ำเอาหย่อน จับปากมันไว้นะ
มาดูกันว่าถังจะพอใส่ไหม นี่ขนาดหนีใช่ไหม
หนี ฝังไม่ท้องไปแล้ว
ตกแบบขี้เกียจตกอ่ะ
คือไม่อยากตกแล้วมันกำลังมันลุม
หย่อนลงหย่อน
บอกมาเที่ยวนี้ก็มังร้องไห้
เดี๋ยวมาแจ้งกันใหม่กำลังจัด
เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่เที่ยวนี้เสียคันเบ็ดไปหนึ่งคัน
ครับผม น้องต่อไอ้สแตนเอามายังเอามาฝาก
ปลาดึงแผงพังไปหนึ่งคันเบ็ดลงไปถมแม่น้ำหนึ่งคัน
ยกขยายกันนะ
โอ้โห
2 วัน 2 คืนกำลังกินกระจายครับ นึกว่าปลาเลี้ยง
ตอนนั้นปรากฏนั่นเหรอ ดูปรากฏตัวไซโลอ่ะ
น้องต่อขุดเมื่อคืนนี่ปิ้ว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 
ระวังนะ
ครับต้น นี่ครับผัง สวยๆครับปรากฏ
เหลือจากกินครับผม เหลือจากกินท่านผู้ชม ใสสวยใสสวย
สวย
สวยครับ
สวยนะครับตัวนี้
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
น้ำขึ้นเร็วมากช่วงนี้
ขึ้นครับขึ้นเร็ว
แล้วเดี๋ยวน้ำแข็งก้อนเหลือไหม
เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวไปเอาบ้านนายงใส่หน่อย
มีอยู่ข้างล่าง
บรรยากาศ
โอเคครับท่านผู้ชม ก็ จบ ทริปแล้วครับ ทริปนี้เอาบรรยากาศนะครับปลาก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันจะเป็นปลากระมังซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ โอเคครับผม ขอจบ คลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันต่อไป EP 14 นะครับ จะไปหมายไหนเดี๋ยวผม บอกอีกทีครับโอเคขอบคุณครับท่านผู้ชม